ครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้วันที่สิบสามนะครับมกราคม สองห้าหกเจ็ดครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาตรวจเบิงนะครับ ลำน้ำพรมครับพี่น้องนะครับ เฮาสิไปเบิงลำน้ำพรมนะครับ ว่าน้ำนะครับ ที่เขื่อนโนนขวาวเนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดครับพี่น้องสิบสองวันนี้สิบสามพี่น้อง นะครับ ว่าน้ำมันมาฮอดลำน้ำพรมหรือยังครับพี่น้องนะครับว่านี่ก็พาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ บริเวณ อ่าหน้าหน้าเขื่อน โนนขวาวบ่ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำเขาก็เปิดอ่าประตูน้ำทั้งสี่บานนะพี่น้องนะครับ ทั้งสี่บาน นะครับ แล้วก็เลยขึ้นไปเบิ่งนะครับ บ้านแก้ง ตาดไซบ่ครับพี่น้องไปเบิ่ง ช่องเขานะครับที่นะครับ ที่น้ำไหลลงมาจากนะครับเขื่อน ห้วยกุมนะพี่น้องนะครับเขื่อนห้วยกุม นะครับ ปรากฏว่าน้ำกันไหลพี่น้องน้ำที่นะครับ ที่เขื่อนห้วยกุมระบายลงมานะครับ อ่าเขื่อนโนนขวาวนะพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้ที่ขี่เลาะไปเบิ่งนะครับ บริเวณ นะครับ สะพานข้ามลำน้ำพรมนะครับ จุดเชื่อมต่อระหว่างนะครับ ตำบล หันครับพี่น้องกับตำบล กุดเลาะนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำน้ำกันว่าน้ำมาฮอดยังนี่พี่น้องน้ำอยู่ในเขตนี่ยังบ่มาพี่น้อง อันนี้คือเขตตำบลหันนะพี่น้องนี่ นะครับตำบล ตำบลบ้านหันครับพี่น้องน้ำยังบ่มาฮอดอ่ะพี่น้องเนี่ยน้ำยังแห้งแก่แดอยู่ครับเนี่ยยังแห้งแก่แดอยู่ นะครับ นี่แห้งแก่แดยังบ่มีน้ำพี่น้องน้ำยังบ่ทันได้ได้ลง ลงคลองฝั่งนี้พี่น้องนี่นะครับ หวานนี่ก็ไปตัวเมืองเกษตรสมบูรณ์ก็ นะครับ มีน้ำอยู่หักบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องนะครับ แสดงว่าน้ำก็ลงมาฮอดแล้วนะนะครับ ตัวเกษตรตัวเมืองอ่าตัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่พี่น้องนะครับน้ำยังบ่ทันได้ลงกันนี่ผ่านมาคือกุดง่วงพี่น้อง อันนี้จะเป็น นะครับ เป็นกุดโป่งนะครับนี่อันนี้เป็นแปลง ถั่วเหลืองพี่น้องนี่ถั่วเหลือง นี่พี่น้องน้ำ นะครับ น้ำยังบ่ทันลงมา กุดโป่งกุดจานนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับฐานน้ำทุกคนนี่พี่น้องนี่นะครับนี่นะครับเขาอายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วพี่น้องนี่ เนื่องจากว่าเฮ็ดนาปังกันเร็วพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่ นะครับ อ่าบางคนก็ว่านปลายเดือนพฤศจิกาส่วนมากก็จะเข้าอายุเนี่ยพี่น้องมันพี่น้องนี่เหลืองแดงๆเลยพี่น้องนั่นคือเขาที่ว่าน ว่านก้อนนะพี่น้องนี่นะครับ มันก็เลยขาดน้ำโดนพี่น้องมันเขามันชะงักจริงๆแล้วสิบห้ามื้อนี่เขาก็สูบน้ำอันนี้ใครเนี่ยมีน้ำหาดพี่น้องเนี่ย มีน้ำมีน้ำหาดรอบแรกอะนะครับใครเนี่ยนะครับแต่น้ำบ่ต่อเนื่องพี่น้องเห็นไหมครับแดงๆพี่น้องนั่น นะครับบางส่วนเป็นเหลืองๆแดงๆแต่ว่าก็ เขาเดือนนึงผมก็ว่ามันยังบ่ได้เสียหายหลายดอกพี่น้องสูบน้ำใส่มันก็น่าที่ ที่ฟื้นนะครับนี่นะครับนี่ขนาดเพิ่นเพิ่นได้สูบน้ำหาดที่พี่น้องนี่นะครับนี่ก็ยังเหลืองๆแดงๆอยู่ ปกติแล้วนี่นะครับ เวลาเฮาหว่านข้าวลงในแปลงนานะพี่น้องมันก็จะมีส่วนที่เป็นอาหารติดมากับเมล็ดข้าวอยู่ น้ำส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่สิบห้ามื้อแล้วมันก็เบิดได้พี่น้อง นะครับอาหารที่มากับข้าวเย็นมันก็เบิดเฮาก็ต้องนะครับต้องการสูบน้ำกับแปลงนา ช่วงข้าวอายุสิบห้าวันแล้วก็นะครับ ให้ข้าวมันได้พักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ นะครับจึงค่อยใส่ปุ๋ยรอบแรกพี่น้องนะครับ สองอาทิตย์ นะครับสองอาทิตย์แรก เนี่ยครับ สูบน้ำเข้าพี่น้องแล้วก็อาทิตย์ที่สามก็ เติมปุ๋ยนะครับนี่ลงมาเบิ่งพี่น้องโอ้ยังมันฮอดได้จะใส่เนาะน้ำมันมันแห้งหลายนะพี่น้องคล้ายๆว่า ว่าแม่นมันที่ฮอด ที่ฮอดกุดกงกุดจานเนี่ยพี่น้องนี่นะครับมันก็เลย ใช้เวลาโดนครับ นี่เขาซ่อมบำรุงถนนหนทางพี่น้อง เนี่ยพี่น้องน้ำแห้งเบิดบ่มีน้ำแล้วพี่น้องไอ้นี่นะครับ พี่น้องแห้งเบิดพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ เนี่ยรอน้ำพี่น้องรอน้ำทุกคนเลยนะครับ หมองเหลืองๆพูดนะพี่น้องนะครับนี่นะครับก็มีพี่น้องนะครับ ยายกาย ครับ ครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวเราจะไป นะครับไปดู นะครับ ไปดูน้ำลำน้ำพรมพี่น้องครับนี่นะครับเขาเนี่ยหนึ่งเดือนพี่น้องส่วนมากจะว่านกันประมาณ นะครับเดือน ธันวาคมนะครับ ต้นเดือนธันวาคมพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะพี่น้องนี่บ่มีน้ำครับนี่น้ำดินแตกระแหงนะครับ เนื่องจากว่า นะครับน้ำมันแห้งทุกคลองอะพี่น้องปล่อยลงมามันก็ต้องค่อยๆเตรียมแต่ละจุดแต่ละจุด นะครับมันก็น้ำมันก็เลยซ่าพี่น้องนี่ขนาดว่าเพิ่นปล่อยหลายได้อพี่น้องนี่นะครับ แต่ละจุดพอน้ำฮอดแล้วเขาก็สูบน้ำได้พี่น้องนะครับเขาก็สูบน้ำนะครับใส่เข่าเนี่ยโอ้พี่น้องนี่นี่ นะครับ เราจะวิ่งไปดูนะครับ ลำน้ำพรมตรงจุด สะพานนะครับ ข้ามลำน้ำพรมนะครับของน่าจะนะครับ บ้านขามป้อมพี่น้องบ้านขามป้อมตำบลกุดเลาะอำเภอ จังหวัดชัยภูมิ นี่พี่น้อง นั่นอาจจะมีการ ต่อแป๊บที่พี่น้องลงไปนั่น นะครับ อืม นี่คนมองโอ้พี่น้องนี่อ้อยพี่น้องมันจะเป็นอ้อย นะครับ อ้อยหรือข้าวโพดพี่น้องนั่น นะครับเห็นสายน้ำอยู่นะครับ นี่พี่น้องล้อน้ำบุตรสคนครับนี่ โอ้ โอ้พี่น้องนี่นี่ครับนี่ นะครับ แห่งผมบดไอ้นี่โอ้กันน้ำยังบ่ฮอดผมเนาะพี่น้องไอ้นี่ น้ำยังบ่ฮอดบ่ฮอดลำน้ำผม โอ้พี่น้องไอ้จอนฟอนพี่น้องจอนฟอน นะครับ เอื้นพังพรแหละพี่น้องจอนฟอนพังพร ภาษาไทยเอื้นพังพร นะครับ นี่ครับมาตรวจสภาพ น้ำของลำน้ำพรมนะครับ จุด นะครับสะพานข้าม โอ้พี่น้องนี่เฮ็ดไอ้ ถั่วเหลืองพี่น้องนี่แปลงเดียวพี่น้องฟังปุ่นจะเป็นข้าวโพดของ นาเคียนพี่น้องนี่นี่นาเคียนนี่คือปั๊ม นะครับปั๊มน้ำของนาเคียนพี่น้องนี่นะครับปั๊ม นะครับ สามนิ้วนะพี่น้องนี่สามนิ้วนะครับ นี่คือปั๊มสามนิ้ว ของนาโอ้แห่งพี่น้องนะครับ ไปเบิ่ง นะครับ ยังบ่มาฮอดพี่น้องเลยนี่โอ้น้ำครับนี่ นะครับมื้อนี้วันที่สามของการเปิดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะครับน้ำยังบ่ฮอดเลยนี่ ขนาดใส่ปั๊มดึงได้พี่น้องนี่ เนี่ยแห้งเบิดพี่น้องเลยน้ำยังบ่ฮอดได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ น้ำยังบ่ฮอดพี่น้องเดียว นะครับ อาจจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นเนี่ยจะขึ้นไปเบิ่ง นะครับ จุด จุดบ้าน บ้านแก้งสองค้อนก็ได้พี่น้องนั่นนะครับ เดี๋ยวนะครับขึ้นไปเบิ่งจุดนั้นก็ได้ว่าน้ำมาฮอด น้ำพรมมาฮอดบ้านแก้งสองค้อนนี่ยังพี่น้องนะครับดูจะขึ้นไปเบิ่ง นะครับ ประตูน้ำ บ้านละหัดครับพี่น้องว่าน้ำไปฮอดหรือยังนะครับ นะครับ เพราะว่า ก็ตอนแรกเข้าใจว่าโอ้น้ำมันหนาที่สอดมานะครับ สะพานนี้แล้วเนี่ยพี่น้องนี่ ปรากฏว่าบ่ฮอดพี่น้องเลยนี่บ่ฮอด นะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยนะครับ เลยต้องมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะมาสำรวจพื้นที่ นะครับลำน้ำพรม อ่าลำน้ำพรมครับพี่น้องนี่คือ ลำน้ำพรมบริเวณสะพานข้ามนะครับลำน้ำพรมบ้านขามป้อม นะครับ พี่น้องนี่นะครับนี่ โอ้น้ำยังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยนี่ขนาดว่าท่อเพิ่น เอาไว้ต่ำได้พี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ท่อเพิ่นมีสองท่อ